สาม อัสสาชานิยสูตร ว่าด้วยม้าอาชาไนย ภิกษุทั้งหลาย ม้าอาชาไนยพันดีของพระราชาประกอบด้วยองค์แปดประการ ย่อมเป็นม้าควรแก่พระราชาควรเป็นม้าต้น นับว่าเป็นราชพาหนะโดยแท้ องค์แปดประการอะไรบ้างคือ ม้าอาชาไนยพันดีของพระราชาในโลกนี้ หนึ่ง เป็นสัตว์มีกำเนิดดีทั้งฝ่ายแม่ม้าและพ่อม้าเกิดในที่ที่ม้าอาชาไนยพันดีอื่นๆเกิด สอง กินหญ้าสดหรือหญ้าแห้งที่เขาให้อย่างเรียบร้อยไม่เรี่ยราด สาม รังเกียจที่จะหมอบทับหรือนอนทับอุจจาระหรือปัสสาวะ สี่ เป็นสัตว์สงบเสงี่ยมอยู่ร่วมกันเป็นสุขไม่รบกวนม้าอื่นๆ ห้า เป็นสัตว์เปิดเผยความโอ้อวดความพยศคดโกงแก่นายสารถีตามความเป็นจริง หก นายสารถีพยายามปราบความโอ้อวดความพยศคดโกงเหล่านั้นของมันได้ เจ็ด เป็นสัตว์ลากภาระไปได้คือมีความคิดว่า ม้าอื่นๆจะลากภาระไปได้หรือไม่ก็ตาม เราจะลากภาระนี้ไปได้ และเมื่อเดินไปก็เดินไปตามทางตรงเท่านั้น แปด เป็นสัตว์มีกำลังคือทรงกำลังไว้ได้จนถึงวาระสุดท้ายแห่งชีวิต ภิกษุทั้งหลายม้าอาชาไนยพันดีของพระราชาประกอบด้วยองค์แปดประการนี้แลย่อมเป็นม้าควรแก่พระราชาควรเป็นม้าต้น นับว่าเป็นราชพาหนะโดยแท้ฉันใด ภิกษุทั้งหลายภิกษุผู้ประกอบด้วยธรรมแปดประการก็ฉันนั้นเหมือนกัน ย่อมเป็นผู้ควรแก่ของที่เขานำมาถวาย ละถึงเป็นนาบุญอันยอดเยี่ยมของโลก ธรรมแปดประการอะไรบ้างคือ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ หนึ่ง เป็นผู้มีศีลสำรวมด้วยการสังวรในปาติโมกข์เพียบพร้อมด้วยอาจาระและโคจร มีปกติเห็นภัยในโทษแม้เล็กน้อย สมาทานศึกษาอยู่ในสิกขาบททั้งหลาย สอง ฉันโภชนะที่เขาถวายจะเศร้าหมองหรือปราณีตก็ตามโดยเคารพไม่รังเกียจ สาม รังเกียจกายทุจริตวจีทุจริตและมโนทุจริตตลอดถึงรังเกียจการประกอบบาปอกุศลธรรมต่างๆ สี่ เป็นผู้สงบเสงี่ยมอยู่ร่วมกันเป็นสุขไม่รบกวนภิกษุอื่นๆ ห้า เป็นผู้เปิดเผยความโอ้อวดความพยศคดโกงแก่พระศาสดาหรือเพื่อนพรหมจารีทั้งหลายผู้เป็นวิญญูชนตามความเป็นจริง หก พระศาสดาหรือเพื่อนพรหมจารีทั้งหลายผู้เป็นวิญญูชน พยายามช่วยกันกำจัดความโอ้อวด ความพยศคดโกงเหล่านั้นของเธอได้ เจ็ด เป็นผู้ศึกษาคือใฝ่ใจอยู่ว่า ภิกษุอื่นๆจะศึกษาหรือไม่ก็ตาม เฉพาะข้อนี้เราจะศึกษาได้ เมื่อดำเนินไปก็ดำเนินไปตามทางตรงเท่านั้น คือสัมมาทิฏฐิ ละถึง สัมมาสมาธิ แปด เป็นผู้ปรารภความเพียรอยู่ว่า จะเหลืออยู่แต่หนังเอ็นกระดูกก็ตามที เนื้อและเลือดในสรีระจงเหือดแห้งไปเถิด เรายังไม่บรรลุผลที่จะพึงบรรลุด้วยเรี่ยวแรงของบุรุษ ด้วยความเพียรของบุรุษ ด้วยความบากบั่นของบุรุษแล้ว จักไม่หยุดความเพียร ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้ประกอบด้วยธรรมแปดประการนี้แล ย่อมเป็นผู้ควรแก่ของที่เขานำมาถวาย ละถึง เป็นนาบุญอันยอดเยี่ยมของโลก อัสสาชานิยสูตรที่สามจบ